ก่อน มาแล้วครับสวัสดีครับวันนี้เราจะพาท่านไป drift นะครับ
ตกคลอง
เราจะพาไป drift นะครับที่เราตกคลองหลายรอบแล้วครับกับการ drift สนามอยู่ไหนอะ
เอ้ยกลับบ้านก่อน
ลองกลับเราเปลี่ยนตรงหน้าสนามก็ได้มั้ง
เปลี่ยนได้เหรอ
ไม่รู้กันลองดูก่อน
ไม่ได้
ได้ น่าจะได้จริง
จริงเหรอ ถ้าเกิดมันไม่ได้อะ
เราก็รู้จะเป็นรถทำลายล้างให้ดูเรา เราหาสนามก่อนครับสนามอยู่ไหนเนี่ย
มันก็อยู่ตรง ที่พ่อตกคลองนั่นแหละ
ไม่ใช่นี่ไงไปตามเส้นสีเหลืองเดี๋ยวไปก่อน เอาละครับ แน่ เราอยู่ข้างบนนี้นี่ไงเจอแล้ว เราไม่ได้ใช้รถคันนี้นะ เปลี่ยน ว่าง เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนรถมันเปลี่ยนรถได้นี่ไงมาแล้วอันนี้โอ้โห มาแล้วครับรถจอมทำลายล้าง
โล
ไอ้ งัว
งะ
งัว
งะ
งะ งะ
งะนะ โอ้ยสีเท่ากันเลยสีดำอันเมื่อกี้
อันนี้มาที่เราอันนี้เรามาจากร้านเลยไง เราไม่ได้ไปชนอะไรมาเราเอาคันอื่นไปชนมาแล้วระหว่างทาง งะ งะงะ ครับ ผมว่าไปแล้วครับแค่ออกตัวก็ตูดบิดตูดเบี้ยวครับ งะ งะ
ดูดิว่าตอนโดดมันจะเป็นยังไงพ่อ
โอ้โห
โอ้ยไม่เร็วอ่ะ
เป็นไง
คันนี้มันเร็วเวอร์ คันนี้มันเร็ว
ดู
คันนี้มันเร็วดีนะ
คูณสามคูณสาม โอ้โหยังไง คูณสามคูณสี่ไปเลย โอ้ยไปจัดอะ
โอ้คูณสามโคตรจะ ถือว่ามันช้าเรื่อยๆอ่ะ
เนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้ ดิฟเยอะๆคือแบบล้อปัดๆอ่ะก็จะแบบคูณเยอะ
อย่า
โอ้ดิฟตกคลองแน่นอนแล้วเป็นอย่างนี้ นะครับเราแต่งเราต้องฝึกก่อนครับ
นี่คือสนามฝึกเหรอ
ไม่ได้นำที่เราขนาดจริงแต่ว่าเราฝึก เพราะว่าอย่างนี้โอ้โหเป็นไงครับคูณสามตลอดเลยครับตรงนี้
อยากได้คูณสี่
ดีปะ โอ้ โห เดี๋ยวนะ โอ้โห ดูเร่งหน่อยดูเร่งตูดหน่อย โอ้โห
เออ
ไม่ค่อยแรงเลย
มันเสร็จแล้วไม่ต้อง
โอ้ ทำลายล้าง
เออทำลายล้างมันเลย
เอาแล้วจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้ โอ
เจ็บกระโดดปัง
้
แหกแหก ไม่ได้แล้วเสียคะแนนเยอะเลย โอ้ไม่ต้องหนัก
อืม จริงเดี๋ยวโห เย็บลงคลองเลย เพราะว่าเราจะ
เออ no no
เป็นอิสรภาพ
อิสรภาพลงคลองเหรอ
ใช่
การลงคลองคือการได้อิสรภาพเหรอ
ใช่
ไปแล้วไปแล้ว โค้งนี้เราต้องเอาหนักๆคุณตีไป
อ่า
โอ้โห ไม่น่าเราเลี้ยวเร็วเกิน
เออ
เราต้องแบบ ใส่จังหวะดีๆเลยอ่ะ
เออคุณสั่นตลอดเลย
โอ้โหตรงนี้ก็เสียครับ
น้อยมีคุณสี่จริงไหมเนี่ย
โอ้
พ่อ พ่อเพราะว่าเรา เก็บตรงเนี้ยเก็บตรงเนี้ย มันจะได้แต้มเยอะน้องแล้ว
เก็บอะไร
เก็บตรงเก็บไอ้ตรงคูณสองเนี่ย ตอนคูณสามมันจะช้า ใช่
โอ้โห มันค้างไงมันแบบ
มันดู
เราทำไม่ได้อ่ะสุด มันต้องทำ
เอาเคเบิลสองอันเลยโอ้โห
ไม่ต้องทำให้มันต่อเนื่องอ่ะมันจะแบบ โอ้โหพลาดอีกแล้วครับ
นี่ครับพี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องกันตีโค้งแบบนี้ครับพี่น้องครับเป็นไงครับ
ครับพี่น้อง
ไม่ทำไมมัน โอ้โหเป็นไงล่ะ
เออทำลายล้างเออทำลายล้างอิสรภาพลงคลอง เยี่ยม
การใช้รถจิ๊บที่
ทำลายล้าง
ทำลายล้างมากครับจังหวะนี้ เป็นไง ตอนดิฟนี่ยัง ใช้ในตัดได้อะ
ชนเลย
โอ้โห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 
ตึง
อิสรภาพโอ้โหสุดยอดอ่ะ
อิสรภาพ เดี๋ยวเราจะล้างรถคันนี้แหละพ่อ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ารถเราเยอะ เยอะ
เลอะเหรอ
ใช่เลอะ
โอ้ โอ้โอ้ดูดูดูมันยึดก่อนเวลาครับจังหวะนี้ โอ้โห ไม่ขึ้นเลยอ่ะความเร็วไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ใช่ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ
ผมชนอีกต่างหากด้วยโอ้โห
รถอะไรเนี่ย เดี๋ยวต่อ
อิสรภาพ
อิสระภาพ
อืม อีกครั้งอีกครั้งขออีกครั้งแก้ตัว เมื่อกี้ผมสไลด์เข้าป่าเข้าดงเลยมันจะจบ
เขาร้องดิ
จริงเหรอโอ้จริงเหรอ
จริง จริง
มันได้
ร้องดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกดให้กดให้ก่อนกดให้ก่อนเข้าเกมให้ก่อน
นี่ บางที
แล้วจะรู้ว่ามัน
มันยากขนาดไหน
ใช่ มันจะเป็นงูอ่ะ
ไม่อยากลองเล่นแล้ววันนี้บ้างอ่ะเอาทีเลย
เออเนี่ย นี่ขนาดเบรกนะเนี่ยเลยไปนู่น ดูดิยาวไปนู่นมันยังดำเลยเห็นไหม อ่าอ่า
เออไม่ดี
เออรู้ก็บอกแล้วว่า ห้าม
เด็กขับรถ
อืม
กดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เออนะเร่งนะเร่ง เออไอ้ตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วใช้ตรงนี้ก็ ต้องเอานี้ออก อืม ไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
มันดิฟยังไงอ่ะ
มันจะต้องรีบเองไงมันจะรีบแล้วมันต้องแบบหักต้องปล่อยก่อนแล้วก็ปล่อยคันเร่งแล้วย้ำอีกทีเออ แต่ตอนเลี้ยวนะ ไปไปไปปล่อยคันเร่ง เขากด เออแล้วก็ต้องบังคับ รถตัดหญ้าชัด นี่มันไม่ใช่รถดินแล้วนี่มันรถตัดหญ้าแล้วโอ้เอาต้นไม้ไปทำอะไรทำฟืนเหมือนกัน โอ้ตายแล้ว โอ้ดู นี่มันรถ
นี่
นี่มันรถตำส่วนชัดๆโอ้ยตายแล้วไว้ มันไปตามเอ้ย
เราอยากดิฟอ่ะมันดิฟไม่ได้อ่ะ
อ๋อ ก็ต้องไปตามทางสิมันจะยากไม่ได้ นั่นมันต้องไปกลับไปตรงเหลืองๆก่อนทางลัดไม่ได้ทางลัดมันไม่นับ เร็ววิ่งกลับไปตรงเหลืองๆตรงจุดเริ่มต้นตรงโน้น ไปวิ่งลงไปเลยลงไปตัดหญ้าไปเลยไปต้องไปผ่านเราต้องผ่านอย่างนี้ต้องผ่านเพื่อเราไม่เข้าช่อง
<laughs> ดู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 
ผ่านไม่ได้ ต้องเข้าช่อง ไม่งั้นไม่นับถอย ถอยมาถอยมา โอ้ยแม่งขึ้นแล้ว ถอยมาอีก ถอย ถอยรถไปหมดเลย แค่นี้เหรอจอยเหรอ บอกแล้วให้ใช้ ใช้ยากของเรือ เอาไป
ก็ได้เราใช้ก็ได้
เอา ไปไปเข้าร่องเข้าร่องเข้ารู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 โอ้ตายแล้ว มันทำลายล้างขนาดนี้ปิดมันอับวันอย่างนี้เลย ไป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  เลี้ยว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 อิสระภาพ ไปเล่นน้ำ เฮ้ย จะขึ้นไปยังไงทีเนี้ยมันต้องไปเข้าตรงสีเหลืองด้วยเนี่ย ดูบาปมันจัง
โอ้โหรถน้ำ
นั่น ไปเข้ารูแล้วเข้ารูเลย แล้วต้องไปกับขี่ไป ทางไหนทางไหนทางนี้มั้ง เตือนอีกแล้วมันเตือนอีกแล้ว เป็นไงล่ะ ไม่ใช่ทางนี้ทางขวา โอ้ โห เดี๋ยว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  ไม่ได้แล้วเนี่ย เกิดอาการเป็นรถตัดหญ้าไปแล้วเนี่ย
ก็ต้องทำยังไงน้องยังไม่ได้ดูมือพ่อ
เอาเมื่อกี้ไม่ดู ตอนนี้ปิดยังไงอ๋อปิดเมสเซจไงเนี่ย ลมเสียแล้วเนี่ย นี่ต้องผ่อนดู ยกแล้วก็กดใหม่นี่ แล้วก็ยกว้าบ
ต้องยกเหรอ
ต้อง
มันต้องยกมือด้วยใช่
ยกคันเร่งก่อนตอนจะถึงทางโค้งอ่ะ
ยกคันเร่ง
เนี่ยยกคันเร่ง คือการสมมตินี่ใช่ไหม เราจะเลี้ยวก็ยก
ยกคันเร่งอยู่ตรงที่พ่อจับใช่ไหม
นิ้วชี้
นิ้วชี้อ่ะ
ตรงนิ้วชี้ตรงที่เหยียบ คันวิ่งอ่ะ โอ้ยมันเป็นยังไงเนี่ย เนี่ยยก ยกแล้วก็เลี้ยว
ยกกันแล้วก็เลี้ยวเหรอ
เออ ยกเลี้ยว เขารู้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 โอ้ยดู
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งมันแก้ตัว
โอ้ยไม่ต้องแก้ตัวเอาเลยละ
อะไรนะไม่ได้ มันจะแก้ตอนที่พ่อเล่นเสร็จแล้วค่ะ
ไม่ต้องเล่นตอนนี้ละเหมือนกันนะ คลิปมันจะยาวเกินแล้วรถตัดหญ้ามัน นี่เป็นคลิปรถตัดหญ้าแล้วเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย งงเลย
อันนี้ใช่ไหม
โอ้ยไม่อยากเข้าช่อง
มันจะดิฟมันอะไรตรงไหน
ทำครับขับทางให้มันตรงก่อนยังไม่ต้องดิฟ แค่เอาให้มันตรงก่อนเพราะว่าถ้าน้องทำยังทำไม่ตรงทางอ่ะมันก็จะไม่มีทางชนะ เข้าเส้นชัยได้ อะไรวะ
เข้าใจ
มันต้องเข้าตอนอื่นอ่ะมันต้องทำให้มันเข้านี่ให้ได้ก่อน มันเป็นการฝึกควบคุมทิศทางอ่ะถ้าน้องไม่รู้จัก ทิศทางอ่ะมันก็จะไปไม่ได้เลย นี่ ปล่อยแล้วก็เลี้ยว โอ้อันตราย
กดกดตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
กดตรงที่มันใหญ่ๆข้างนี้
ข้างนี้ เนี่ยยกเนี่ยโคตร นะ ยกคันเร่งอันนี้คือคันเร่งข้างล่างยกเลี้ยวแล้วก็ยกแล้วก็เลี้ยวแล้วก็กดแบบนี้
ข้างนี้เหรอ
เราต้องไปฝึกกันต่างหากครับเพราะว่าตอนนี้รู้ว่ารถเรา เรือเป็นงูแล้วครับ อิสระภาพ รถวิ่งลงเรือแล้วครับ อิสระภาพจะข้ามไปได้ไหมอิสระภาพปั๊บ
เออ อ้าว เฮ้ย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ โอ้ย ไปไป เดี๋ยวเอาเดี๋ยว อิสระภาพ
อ
อิสิระภาพ
สระภาพ
โอ้ยได้ได้
เออไม่ต้องใช้เทอร์โบก็ได้ดิเปลืองเทอร์โบแต่เปล่าแทนที่จะเอาไปแข่งกับคนอื่น
นี่เอาไง โอ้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  โอ้ โอ้
หลวงพ่อดีจัดเลยเป็นไฟหลวงพ่อด้วย
ไปย่างไก่ จะไปกับเขา
อันนี้มันให้เราฝึกดิฟหรือเปล่า
แข่งอยู่ดิ
ไม่รู้
เรามันต้องแบบ ต้องคะแนนมันจะต้องได้เยอะ
อืม เราทำลายโลก
โอ้ ยาวเลยครับ
นี่มัน
โอ้
เออเจ๊เจ๊
โอ้ดีกู โอ้
จริง
โอ้ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวขาด
เอาพาไปกินด้วย
อย่าลืมเอามะพร้าวมากินด้วยผ่านมะพร้าว จะไปเดี๋ยวพ่อ
ใช่ แน่ แน่ โอ้
ใช่
โอ้เร็วเร็วโอ้ โอ้ ไม่เข้ารูเดียวไม่เข้ารูครับ โอ้โหไม่เข้ารูเรือโอ้โหต้องมะพร้าวแบกด้วย แบก เป็นแบกต้นมะพร้าว เดิน แล้วเอาแล้วเอาแล้วเข้าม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 าแล้วจังหวะนี้ครับขึ้นเรือครับ ไม่มีเรือเลย โอ้ยไป
อีกแล้ว <laughs> พอเถอะพอเถอะน้องขอไปฝึกก่อน
โอเค
ฝึกธรรมดาก่อน
ไปละ
น้องว่าแบบนี้น้องไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว